สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ขอพระคุณความรักและสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่านในตลอดทั้งวันนี้ในการเริ่มต้นทำงาน พระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจและมาถึงพี่น้องอยู่ในกันดารวิถีบทที่ 22 ถึง 24 เมื่อชนชาติอิสราเอลชนะพระราชาสิโหน และเอาชนะพระราชาโอก แล้วเดินทางไปตั้งค่ายอยู่ที่ณที่ราบโมอับฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ตรงข้ามก็คือเมืองเยริโค บาลาก บุตรสิปโปเป็นกษัตริย์ของโมอับได้เห็นและได้ยินถึงคนอิสราเอลทำกับคนอโมไรต์ คนโมอับก็กลัวคนอิสราเอลเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น บาลากจึงประชุมกับพวกผู้ใหญ่ของคนมีเดียนว่าจะใช้ผู้สื่อสารไปยังบาลาอัมบุตรเปโอที่ เบโท ใกล้แม่น้ำยูเฟรติสนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเขา แล้วก็อาจจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับบาลาอัมจะอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็ ใช้พวกผู้ใหญ่ในการที่จะเชิญเขาให้มาสาปแช่งคนอิสราเอล เชิญบาลาอัมมาสาปแช่งคนอิสราเอล บาลา คิดว่า พวกอิสราเอลเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเขา แล้วบางที เขาอาจจะชนะคนอิสราเอลก็ได้และขับไล่ให้ออกจากแผ่นดินก็ได้ เพราะ บาลานะครับเชื่อว่าถ้าบาลาอัมอวยพรคนไหนคนนั้นจะได้รับพร ถ้าสาปแช่งคนไหนคนนั้นก็ต้องถูกสาปแช่ง บาลาจึงเชิญบาลาอัมเพื่อที่มา ให้สาปแช่งคนอิสราเอล บาลาอัมเป็นใครครับ ในเวลานั้นเป็นพ่อมดหมอผีซึ่งถูกใช้ให้มาสาปแช่งคนอื่นในสมัยนั้น เชื่อเรื่องคำสาปแช่งและคำอวยพรและ คิดว่าพ่อมดหมอผีพระต่างๆของบาลาอัมสามารถจะสาปแช่งคนอิสราเอลได้นะครับในเวลานั้นเชื่อแบบนั้น แต่น่าแปลกใจนะครับว่าบาลาอัมซึ่งเป็นพ่อมดหมอผีพระเจ้าทรงใช้คนแบบนี้ เพื่อภารกิจของพระองค์นะครับพระเจ้ามีประสงค์จะใช้คนไหนตามน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อให้สำเร็จในภารกิจของพระองค์ ดังนั้นพวกผู้ใหญ่ของโมอับกับ มีเดียนนะครับออกเดินทางไปพร้อมกับเงิน เพื่อให้เชิญบาลาอัมมาสาปแช่งคนอิสราเอลเมื่อพวกเขามาถึงที่อยู่ของบาลาอัม ตามคำสั่งของบาลาต ก็แจ้งให้กับบาลาอัมทราบว่า บาลาตกษัตริย์ของโมอับก็ส่งคน นะครับไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า บาลาอัม ไม่ได้มากับคนชุดแรก เพราะว่าบาลาอัมนั้นปฏิเสธ พระเจ้าตรัสกับบาลาอัมว่าอย่าไป บาลาอัมก็ไม่ได้ไปแล้วก็ปฏิเสธบาลากษัตริย์โมอับก็ส่งคนไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนมากและมียศ ศักดิ์สูงกว่ากลุ่มแรกที่ไป ก็ที่จะเชิญ บาลาอัมนะครับให้มาสาปแช่งคนอิสราเอล แลกกับอะไรครับเกียรติ ชื่อเสียงเงินทองมากมายที่เตรียมไว้ให้กับ บาลาอัม บาลาอัมบอกกับทาสของ บาลาตนะครับกษัตริย์ของโมอับว่าแม้บาลาต จะประทานเงินทองเต็มวัง ของพระองค์แก่ข้าข้าก็มิอาจจะทำอะไรนอกเหนือจากพระบัญชาของพระเจ้าของข้า ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พระเจ้านะครับก็เสด็จมาหาบาลาอัมในเวลากลางคืน ตรัสกับเขาว่า เมื่อคนเหล่านี้มาเรียกเจ้า จงไปกับเขาทั้งหลาย พระเจ้าอนุญาตให้ไป เพียงแต่เจ้าต้องทำตามสิ่งที่เราสั่งเท่านั้นนี่คือข้อที่สำคัญมากว่า ไปได้แต่ต้องฟังคำสั่งจากพระเจ้าเท่านั้นว่าให้ไปหรือไม่ให้ไปนะครับ ดังนั้นบาลาอัมก็ลุกขึ้นแต่เช้าผูกอันลา แล้วไปกับทาสนะครับ ของกษัตริย์โมอับ พระเจ้าก็เกลี้ยว โกรธบาลาอัมเพราะเขาไป พระเจ้าทรงอนุญาตให้บาลาอัม ไปกับคนของบาลาก แต่พระองค์พระพิโรธเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่รู้ว่าความคิดจิตใจของบาลาอัมนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่พระเจ้าทรงรู้อุปนิสัยของบาลาอัมนั้นเป็นอย่างไร เรื่องราวของบาลาอัมนั้นเหมือนกับ จะจ่าย สินบนให้เพื่อที่เขาจะให้มาสาปแช่งคนอิสราเอล เกี่ยวกับเรื่องนะครับเรื่องเงินทอง เงินเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใครออกใคร เงินทำให้ครอบครัวแตกแยกก็มี เงินทำให้ เปลี่ยนใจคนได้ เงินทำให้ตัดขาดจากความเป็นเพื่อนได้เงินทำให้ครอบครัวหรือพี่น้องนั้นแตกแยกได้เงินเป็นทั้งคุณและโทษ คุณคืออะไรครับสิ่งที่เราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าในหน้าที่การงานที่สุจริตใช้จ่ายเงินทองในสิ่งที่จำเป็นและช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละคือ เงินที่เป็นคุณโทษคืออะไรครับโทษคือเงินที่เอาเงินเป็นที่ตั้ง และปล่อยเงินกู้ให้กับญาติพี่น้องคนอื่นบ้างสุดท้าย ไม่คืนเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมา จนถึงฆ่า ลงไม้ลงมือและฆ่าก็ได้นะครับนี่คือโทษ บาลาอัมอ้างว่าเขาไม่ต่อต้านพระเจ้าเพียงเพื่อเงิน ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเสนอให้บาลาอัมนั้นมีเยอะมากมาย บาลาอัมตาบอดด้วยความโลภ จนไม่เห็นพระเจ้า ทรงพยายามพระเจ้าทรงพยายามที่จะหยุดยั้งเขา ด้วยเหตุนี้แหละที่พระเจ้าทรง เกลี้ยวบาลาอัม นะครับ พี่น้องที่รักครับเราจะเห็นว่าทูตของพระเจ้าก็มายืนขวางทางบาลาอัม ส่วนบาลาอัมก็ ขี่ลา มีคนใช้สองคนไปกับเขาเมื่อลามาเห็นทูตของพระเจ้ายืนขวางทาง ก็ เลี้ยวนะครับ ออกไปทาง เข้าไปในทุ่งนา บาลาอัมก็ตีลาให้กลับไปทางเดิม ทูตของพระเจ้าก็ยืนอยู่ที่ซอยแคบๆเมื่อลาเห็นก็ ติดกำแพง บาลาอัมก็ตีลาอีกนะครับทูตของพระเจ้าก็ยืนอยู่ตรงหน้าที่ซอยซอกแคบๆซึ่งจะไม่มีทางที่จะไปซ้ายหรือขวาได้ เมื่อลาเห็นทูตของพระเจ้าก็หมอบลง โดยบาลาอัมก็ยังคงอยู่บนหลังลา นะครับ บาลาอัมก็โกรธแล้วก็เอาไม้ตีลาอีกตีเข้าไปอีกพระเจ้าก็เปิดปากลามันจึงพูดกับบาลาอัมว่า ข้าพเจ้าทำอะไรให้แก่ท่านท่านจึงตีข้าพเจ้าถึง3 ครั้ง บาลาอัมก็พูดกับลาว่า เพราะเจ้ากลั่นแกล้งเรา เราอยากจะมีดาบอยู่ในมือ เพื่อที่จะได้ฆ่าเจ้าเสียทีนี่คือคำพูดของบาลาอัมที่พูดกับลา ลาก็พูดกับบาลาอัมว่าข้าพเจ้าเป็นลาที่ท่านขี่อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่หรือข้าพเจ้าเคยทำเช่นนี้กับท่านไหม บาลาอัมก็ตอบว่า ไม่เคย แล้วพระเจ้าก็ทรงเปิดตาของบาลาอัมเขาจึงเห็นทูตของพระเจ้ายืนขวางทางและก็ถือดาบอยู่ในมือ บาลาอัมก็ก้มลงกราบทูตของพระเจ้าพูดกับบาลาอัมว่าทำไมเจ้าตีลาของเจ้าถึง3 ครั้ง ดูสิเราขัดขวางเจ้าเพราะเจ้าขัดขืนเรา นะครับเพราะเจ้าขัดขืนเรา ลาได้เห็นเราลาก็หลีกเราไปถึง3 ครั้งถ้าไม่หลีกไปจากเราคงฆ่าเจ้าแล้วเมื่อตะกี้นี้ นะครับที่บันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้า และให้ลารอดตาย และบาลาอัมก็บอกกับทูตของพระเจ้าว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้วเพราะข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านอยู่ขวางทางอยู่ต่อต้านข้าอยู่บัดนี้ นะครับท่านไม่เห็นชอบข้าพเจ้าก็จะกลับไป ทูตของพระเจ้าบอกกับบาลาอัมว่าให้ไปกับคนของ บาลาตก็คือ คนของโมอับนะครับพี่น้องของโมอับเมื่อไปถึงที่บาลาต ก็ต้อนรับบาลาอัมอย่างดีเลย เพื่อที่ให้ไปสาปแช่งคนอิสราเอล พาไปที่ภูเขาพาไปที่สถานที่ต่างๆนะครับให้ไปใกล้คนอิสราเอลที่ตั้งค่ายอยู่เพื่อที่จะ สาปแช่งคนอิสราเอล บาลาตให้บาลาอัมเนี่ยสาปแช่งคนอิสราเอล แต่สิ่งที่เราได้เห็นในพระวจนะของพระเจ้าก็คือพระเจ้าใส่ถ้อยคำในปากของบาลาอัม ให้อวยพรคนอิสราเอล ถึง3ครั้ง บาลาอัมก็สูญเสียรางวัลที่บาลาตกษัตริย์ของโมอับเตรียมไว้ให้ เพราะเขานั้นทำตามคำบัญชาของพระเจ้า และยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าอาจจะทำให้เขาสูญเสียตำแหน่ง หรือผลประโยชน์ในเวลาสั้นๆพี่น้องที่รักครับในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้สำคัญมาก ดังนั้น เราต้องเลือกพระเจ้าแทนที่จะเลือกเงินทอง นะครับเมื่อเราเลือกพระเจ้าเราก็จะพบกับความมั่นคง ในแผ่นดินของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ในวันข้างหน้าที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับเรา นะครับจงเลือกพระเจ้า มากกว่าเงินทองนะครับเมื่อเราเลือกพระเจ้าให้เป็นที่หนึ่งแล้ว เงินทอง สิ่งต่างๆนั้นพระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตในครอบครัวของเราขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรตลอดทั้งวันนี้พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า